สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาติด กันหนูของ Dolphin กันนะครับ ติดตั้งยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันโอเค ทำไมถึงต้องติดกันหนูของ Dolphin เพราะว่า หนูหรืออะไรเนี่ยมันเข้าไปตรงนี้ได้เนาะแล้วเวลาดูดอากาศจากภายนอกครับ พวกขี้หนูขี้จิ้งจกมันจะเข้าไป ขี้แล้วอยู่ในกรองอากาศ ฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์ ตัวกรองแอร์เนาะ กรองฝุ่นนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการถอดกัน นะครับ วิธีการถอดมันจะมีหมุดอยู่นี่เนาะ ให้เรากดหมุดตัวนี้ กดตรงกลางลงไปนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ กดลงไปเลย ปึ๊ก เมื่อกดลงไปแล้วเราดันหมุดขึ้นได้เลยนะครับหนึ่งนี่ อุ้ย เสร็จเลย เดี๋ยวค่อยหา กดลงไป กดลงไปนะครับแล้วก็ดันขึ้นมาได้ นี่ถอดง่ายถอดง่าย เราเสร็จแล้วลองยกดูดิ มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวเอาหมุดออกก่อนนะครับ นี่ค่อยๆค่อยๆขยับนะครับ จริงๆเราต้องเอาบล็อกไข่นี่ก่อน เอาบล็อกไข่ก่อน แกะตัวนี้ออกแกะลูกยางตัวนี้ออกนะครับ นี่ แล้วก็ มาไขเพื่อ เอาตัวปัดน้ำฝนออกแล้วก็เดี๋ยวเราก็โยกตัวนี้ออกได้แค่นั้นเราก็จะมาดูตัวกรอง นี่นะครับเดี๋ยวผมไปเอาเครื่องมือมาไขนี้ก่อน อ่ะ บล็อกตัวนี้เบอร์17นะครับ เบอร์17ไขก่อนนะครับ ไขไม่ยาก โอเคนี่ออกแล้วหน่อยหนึ่ง ไขน็อตเสร็จแล้วเราก็โยก โยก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 นี่ค่อยๆโยกไป ดูรอยเดิมด้วยนะครับ วางก่อน โยกทีละนิดก็หลุด นี่ นะ หลุดแล้ว นะแล้วเราก็ ดึงทีละนิดนิดนิด ดึงลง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  ยกขึ้นดึงลงยกขึ้น ดึงดึงดึงลงยกขึ้น เราก็จะได้ตามนี้นะครับ ทีนี้ โอ้ ไม่เสร็จ กันหนูอยู่ตรงไหนนี่ไง นี่นะครับมันเป็นช่องนี้ เดี๋ยวเราจะลองทาบดูก่อน นี่เลยเดี๋ยวเราเอาผ้าสะอาดมาเช็ดก่อนแล้วเราก็มาแปะนี่นะครับท่านผู้ชม นะ โอเค นี่ มีรอยเท้าหนูนะ มีรอยเท้าหนูน่าจะฉี่หนูหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ขี้นกหรือเปล่า ตามนี้เดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้นะครับ มาดูกันนี่ เห็นไหม เดี๋ยว ท่านใดสนใจจะซื้อนะครับเดี๋ยวผมส่ง ลิงก์ไว้เอาแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ นี่ กันหนูกันหนู กันหนูเขาไปขี้เดี๋ยวผมกิน มันจะลงแผ่นกรองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกัน เวลาประกอบก็ไม่ยากครับเราเช็ดทำความสะอาดแล้ว เราก็นี่กันนะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บ อันนี้จะอยู่ใต้นะครับเนี่ย เราก็ ค่อยใส่ไปแบบนี้ ใส่ไปให้มันอยู่ข้างใต้ เดี๋ยวผมจัดก่อนนะแป๊บนึงไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา นี่นะมันจะมีเดือยตัวนี้นะครับ นี่เดือย ตัวนี้ เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ ให้เราสอดไปข้างล่างนะครับเหมือนเดิม นี่พอสอดไปแล้วก็ใส่ไปแค่นี้เอง นี่ดันเข้าไปดันเข้าไป ดูขอบ ไปดีนะครับสองฝั่ง นะ ขอบกันน้ำ แค่นี้เอง ไม่ยากไม่ยากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ดูแล้วก็ทำตามได้เลยต่อไปกิ๊บ ดูกิ๊บก่อน กิ๊บเราก็ขึ้นมาแบบนี้ เสียบ แล้วเราก็เสียบแค่ นี้พอ นี่ เอาขึ้นมาก่อนนะครับเอาเดือย นี้ขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วเราก็เอามือจับข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะลงไป ปุ๊บนี่แค่นี้ ที่ปัดน้ำฝนก็ตำแหน่งเดิมนะครับดูด้วยเดี๋ยวมันจะโย เป็นสปริงมันก็กดลงไปได้ โยกซ้ายโยกขวาดูดีๆนะ ต่อไปก็ไขน็อต เบอร์เดิมเบอร์17จะมี mark อยู่ด้วยนะครับ ไขน็อตเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ลูกยางนะครับ ลูกยางกัน นี่ เสร็จแล้วครับ สำหรับการติดตั้งกันหนู โอเค ไม่ยากนะครับสำหรับ การติดตั้งกันหนูนะครับเดี๋ยวมีรอยเท้าหนูอยู่ตรงนี้ จริงๆหาตะแกรงมาปิดได้นะแต่ก็ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ ข้างล่างตรงคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจจะดูตรงไหนเลยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับบ๊ายบาย